เดี๋ยวดีแล้ว
เออวันนี้มันถือว่าเป็นวันแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการไหมพี่
ก็ จริงๆงานใหญ่เขาก็มาแสดงความยินดีแหละอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาก็ไม่ออกงานเลย
อ่า เป็นซีนเซอร์ไพรส์หรือยังไงคะเมื่อกี้
ก็รู้สิรู้แต่ว่าแค่แบบไม่รู้ว่าจะแบบให้ดอกไม้บนเวทีอะไรอย่างงี้
ดูเราก็งงๆอ่า
รู้ว่ามาร่วมงานแต่ว่า
มาร่วมงานกับเพื่อนๆเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดดเขินสิ
เออ
<laughs>
แต่ดูทางคุณพี่เขาดูไม่ค่อยเขินเท่าไหร่เออ
พร้อม
เขาอย่างนี้แหละเขาก็
ให้หนูเรียกเขาว่าอะไรดีคะ
อะไรนะคะ
ให้หนูเรียกว่าคุณอะไรดีคะ
คุณนิก
อ่า
เขาก็รู้บ้างแต่ว่าเขาคือตอนแรกเขาก็อยู่เป็นแขกแล้วก็แบบอยู่เป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีซีนนี้ก็เห็นคนกลับไปหมดแล้วไงเขาก็เลยเอาขึ้นมาให้แล้วก็สุดท้ายก็อ้าวนักข่าวยังอยู่จ้ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เออจริงๆมันชื่นใจไหมพี่วุ้นในวันที่แบบวันสำเร็จของเราเขาก็อยู่ตรงนี้
มา support เรา
ก็ดีใจอะค่ะก็ดีใจที่แบบเขามา support อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คงเห็นกันมาตั้งแต่แบบทั้งแบบ
ค่ะ
เหนื่อยทั้งแบบโอ๊ยกลับบ้านไปสลบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบรู้สึกเป็นห่วงอะไรเงี้ยก็วันนี้มาก็
อ๋อ
ดีค่ะกำลังใจจริงๆธุรกิจเราเนี่ยมันก็ เหมือนกับอยู่มานานแล้วอะตั้งแต่ก่อนที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีแบบงานเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอยให้คำปรึกษาบ้างเขาเป็นสาย financial อะค่ะก็อะไรที่เราไม่รู้ก็คุยกับเขาได้เพราะว่าเขาจะเป็นแบบแนวนั้นไปเลยคือเขาไม่สายบันเทิงอะไรเลยสักอย่าง
อันนี้คือ ในเรื่องถนัดของเขาอยู่แล้ว
ใช่ๆก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องบัญชีเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะคะ
เขาใจง่ายขึ้นไหมพอเขาแนะนำเรื่องการเงิน
เข้า
เออ
ต่าง
ใจง่าย <laughs> เข้าใจง่ายค่
เออ
ๆเออ
ะ โอ้ย บอกแล้วค่ะว่าน่าจะมีสื่อนะ
ค่ะ
เออ
ไม่ได้รู้ว่าเยอะขนาดนี้
แต่คุณนิกเขาดูไม่ตื่นเต้นอะไรเลยนะคะ
เขามานั่ง3 ชั่วโมงแล้วค่ะตรงนี้
ไม่ถ้าเทียบกับเราเมื่อกี้เราตื่นเต้นกว่าเขาอีกเหรอ
เขาชินแล้วค่ะ คือเรา ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราแบบเหมือนเราต้องรับมืออยู่คนเดียวไงเขาคือแบบมาตอนนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็ออกงานเนี่ยครั้งเดียว
อ๋อ ค่ะ
ปีละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปแล้วแต่เราก็คือ
ตลอด
เราต้องเหนื่อยอีกแน่เลย
หรือเราโยนความลำบากใจเอาเขามายืนตรงนี้จะได้ให้เขาพูด
เออ
ไปไหนเราก็ไม่รู้ให้เขาไปเถอะนี่วันนี้ทำไมคุยแต่เรื่องคนนี้เนี่ย
ไม่เป็น เอา
อ่ะคุยเรื่อง
ให้คุณเลือกคนไหนล่ะคะ
อ๋อเราคุยเรื่องงานไปแล้วเนาะ
กี่ปีแล้วคะพี่วุ้น
3 ปี
3 ปีก็คือเริ่มมากับเทวาด้วยเลย
ก็หลังจากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็รู้จักกันมา 5-6 ปีแล้วรู้จักกันมาหลายปีแล้วแต่ว่าเป็นเพื่อนๆพี่น้องกันเพราะเขาก็อยู่ในสายแบบสังคมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
ไม่ต้องหรอก
เออ
เนี่ยเราวุ้นก็มาตอบแทนทุกอย่างได้ค่ะคือเขาไม่เคยออกมันก็นึกออกป่ะเขาก็คงเกรงๆไม่มีอ่ะ
เผื่อเขาอยากจะพูดอะไร อ่า
นี่อยากคุยเอง
หรือว่ากลัวเขาจะขออะไรหรือเปล่า
ไม่มี
เออ เออ
ใจเย็นๆเราชิลๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดีแล้ว
เออ อีกนิดเดียวนะคะ
ถ้าอะไรมันตกแล้วคุกเข่าเลยนะ
ถ้ามีของตก
เหรอ อะไรเก็บไว้งานหน้า
ชื่ออะไรกบ
อ๋อ คือวุ้นงงมาก คือวุ้นงงมากว่ากบตัวแบบ
อ่า
ตัวเล็กมากอะแล้วทุกคนกระจายหนีแบบกรีดกรารวุ้นบอกอะไรวะแค่กบ
ไม่มีใครไม่มีใคร
เราก็เลยเหมือนเอาแบบไปเขี่ยๆแบบเอากล่องทิชชู่ไปเขี่ยๆออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็กรีดทั้งผู้ชายผู้หญิงกลัวหมดเลยก็เลยแบบทำไมกลัววะ
เออ
กบอ่ะกลัวเหรอ
กลัว
อ๋อ เธออาจจะมีความสาวกว่าฉันไง
อ๋อ
อาจจะมีความแมนกว่านิดนึง
เข้าใจได้ว่าน้องสาว
ทุกคนอะไปหมดเลยจ้ะกลัวหมด
เออ
ก็ถ้าไม่เราก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
ก็แตกอยู่ตรงนั้น จริงๆหน้าเหมือนจะไม่ใช่สายนั้นแต่ว่าจริงๆเป็นคนลุยเหมือนกันค่ะเป็นแบบไม่ใช่แบบแนวแบบคืออาจจะเป็นลุคที่แบบดูแบบเฮ้ยไม่กล้าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อยู่วงการมานานก็ช่ำชองนะ
โอ้โหจำจองเลยเหรอ
ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากก็เลยแบบแค่นี้เรื่องเล็ก
เออ
ก็ไม่กลัวไม่กลัวเฉยๆ กลัวหลายอย่างค่ะแต่ว่านึกไม่ออกแต่ว่าถ้าแบบพวกเรื่องอะไรเล็กๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
คุณนิกก็ชอบความแมนของพี่วุ้นไหมคะ
กลับมาคุณนิกอีกแล้วเหรอคะ
<laughs> ดีไหมคะ
ก็เขาก็โอเคมั้ง
ใช่ไหม
ก็เขาบางเรื่องอะบางเรื่อง
เออ